กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนเนาะว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกันตอนนี้ก็ อยู่ที่ไม่แหละนี่อุ้ยซื้อตานางมา ส่งฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สร้างค่ารถเพิ่นก็300,000พี่น้องไอ้โทรถามมื้อเช้าลงเบอร์โทร ตำตะพึดตะพือเนาะเบอร์คือเบอร์พี่น้องไอ้โทรเข้าไปว่า เจ้าบ่อันไปส่งไปประตูให้ข่อยมื้อนั้นจักแล้วเราอะ <laughs> กดโทรแล้วโทรอีกเนาะจังว่า จังพ่อเพิ่นโอ้ยพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่แหละทางสร้างก็กำลังติดบานประต่างประตูอยู่ เฮาก็ได้ผู้ทางก็ กำลังดังไฟสิแกงหน่อไม้ว่าซั่นเนาะ ตัวอีหล่าเอ้ย โดยสบายดีเอาไปตั้งพุ่นลูกขี้ฝุ่น มันยังนะ เอาไปตั้งพุ่นเด้อขี้เหงื่อมันจังบ่ปลิวใส่กระถางน้ำลูกเอ้ย โดยสบายดี กระติกน้ำเฮาเอามาเมียนพี่เพราะว่าสร้างเพิ่นกินน้ำแหละ ขี้ฝุ่นมันสิปลิวใส่ เอามาไว้พี่ลูกผู้ทางลูกชายโทนข่อย ลูกชายสองชายมาแล้วเนาะมื้อนี้ผู้ลูกชายพุ่นกะ สบายดีได้ยังมาต้อนนะบักล่ะ ฮะ
น้ำแล้วเอาอีกบ่
เอาแล้วเนาะข่อยยังอยากข่อยอยากได้กินน้ำมันเด้
บ่แม่นแอดสร้างเลย
ฮะ
แอดสร้างเลย
น้ำมันคนบ่
มันคน
โอ้โอ้โอ้แตกได้หั่น
บ่แตกแล้วมันหนา
ใช่นะ อ้าวคือใส่น้ำหน่อยใส่ล่างก็ได้ โอ้ตัวสิแกงหน่อไม้มื้อนี้
ฮะ
เพิ่นสิแกงหน่อไม้
หน่อไม้ โอ้ไผไปหา
น้องเพิ่นได้ไปหา อันนี้ข่อยก็ไปหาเห็ดอยู่เซโนน่ะ
ฮะ
ข่อยก็ไปหาเห็ดพร้อม ข่อยหามาแต่เซโน ลูกชายใหญ่กับลูกชายน้อยสิหยุดไอ้สิยอดอัน หมู่พร้อมกันน่ะหมออ้ายกับหมอโชคชัย ไผได้สิได้หลายกว่ากัน
หมู่ข่อยอยู่เฮือนน่ะตายแล้วจักบ่ได้หยอดตะลุนเลย
เจ้าจะปาดคอแล้วเจ้าบ่
ฮะ
โอ
เจ้าบ่ได้ปาดคอหมูวะ
้ ไปพันบาทใหญ่แฮง
บ่ได้ปาดแต่บ่ได้เกลือ
โชคชัยอยากได้กระปุกชื่อมาให้โชคชัยเนี่ยข่อยเลยซื้ออันนี้ให้
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
บ่
งามเด้
เท่าไหร่เนี่ย
15,000
คุ้มแล้ว15ได้1,000 บาท เนาะ
เอาไงโชคชัยเด้ สิไปแกะได้
ใครบ่ได้เนาะ
ใครว่าได้แล้วเนาะเงินเต็มพุ่นแล้วจังแกะได้ เพราะว่าที่แรกก็สิซื้อเมื่อให้โชคใส่แบบนี้ข่อยยันลูกข่อยอุ้มไปอุ้มมาให้มันหลุดมือแตก อันนั้นใครแน่
เอออย่างแกะ
มันเป็นยาง
แกะบ่ได้ใครอยู่แกะได้นี่ว่าคือเก่าได้
ว่าเด็กน้อยแกะบ่ได้ดอก โอ้ ต้นหนูไม้เพิ่นได้ดอก10 อัน
โอ้ยเนาะ เข่าแขวว่องเบิด
เนาะข้าวเขียวว่องข่อยก็บ่ละ
บอสีลืม
ฮะ
บอสีลืมยังเมื่อวานนี่
อ้าว
เรื่องหยัง
ตาจนเน่า
โอ้ลืมหน่อไม้มาต้อนสาวนวล <laughs> หน่อไม้หวานเด้
เอ้ย
เจ้าว่าสิเมื่อต้อนสาวนวลน่ะ ตามอย่านาง บ่ไปเบิ่งสร้างเพิ่นเข้าพักกระตูกันเด้อ เมียบุญนะบ่อยากให้ยี้เพราะว่า ยี้ก็คันแบบบ่ได้ล้างมือใครอยู่อย่านางก็ได้
ตามเอา
ข่อยน่ะให้ตำเอาข่อยน่ะข่อยบ่อยากให้ย่อง
ข่อยก็บ่มักคือกันหยองจักอะไร
ฮะ เจ้าก็บ่มักบ่
ข่อยก็บ่มักคือกัน
บ่ย่องเด้อบอสี บ่ย่อง
<laughs> คันว่าให้ข่อยย่องใครแน่เนาะ เล็บมือสีดำๆนะ
แบบกระเป๋าใหม่ๆแน่เนาะ
<laughs> ตำเอา หาเอาตัวมันอ่อน
ตามเอา มันบ่ยากหรอกตามมันพอดีเลยเอากล้ามแขนแน่ดิ
แกะ
จบ
ก็เบิ่งเงียงมาเบิ่งในหน่อไม้ก็เหลืองเอออยู่
เอ้าแกงใส่ผักกูดเด้แม่บุญ
ข่อยบ่เคยแกงหน่อไม้ใส่ผักกูด
แซ่บไป
โยเอาออกมาหมวกสูตรเนาะพี่
กาวติดได้บ่
เอาหมู
สูตรออกมา
อ่ะคือเปลี่ยนสีแหละบัดนี้
เอ้ามัน สายมันขาด อ่ะให้น้องเพิ่นเฮ็ดกินได้เบิ่งสร้างกัน เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ เอ้า มาอันนี้ว่าแล้วล่ะบัดนี้ โอ้ยเนาะพี่ <laughs> โอ้โอ้โอ้เซ็ตเซ็ต ตาม <laughs> โอ้คักปานยังบัดนี้คันมีสีท่าขึ้นนี่ เป็นยังไงรถ
ทำไมเลี้ยงคนเนาะ
10,000 กีบได้ฮะ โอ้ โอ้ยซ้ำสิกินเนาะ 10,000 กีบก็เต็มทุกอย่าง จักน้องคนซื้อมา ไปล่างเด้ออีหละล่างก่อนเด้อ แต่ละอันล่างก่อน เราต้องล่างให้มันสะอาด ให้พอสร้างเอาใดลง
แลกไปพัดเอาไปพัดกีบก่อนแม่เต็มแล้วสิ
<laughs> เซ็งกันเด้ออ้ายกับน้องก็สิได้หลายยอดไว้จนพ่อแต่งเมียพุ่นเด้อ จังแกะ <laughs>
เอาละแม่เขาเรียกจะพันบาท
เพื่ออันเต็มกระปุกหมูเถื่อจุบขะดองเนาะว่าสิ
โย คันว่าเต็มปุกหมูนี่ มันต้องไปดอนล่าคนได้
ฮะ <laughs> จะกี่พ่อกระดองบ่
พอ
พอแห้งแน่เนาะกระดองลายพอแห้งแน่บ่สิได้มีควายพร้อมยอมแล้วนะข่อย เอาไว้ให้น้องได้ล่ะให้โชคชัย ข่อยย่านแต่ปาดคอหมูอยู่เรื่อยแล้วข่อยว่า
เอาไฟก็ซ่ไม่ได้เรือนนะ
เนาะว่าสิ บัดสิบ่มีเงินว่าแงะได้ก็บ่ได้ ค้อนใส่ <laughs>
ข่อยมีวิธีใช่บ่นี่บางทีบ่มีเงินแฮง สิ
เฮ็ดได้นะ
เอาไม้น้อยนี่
ไม่เคลียร์บ่นะ
ที่เอาไล่ที่ไหน
เอ
บาง้ทีสอดแฮงนะ
ดีแล้วยังบ่ปาดคอมัน
เฮาเคยเทื่อหนึ่งได้
เฮ็ดได้ ค้อนใส่
ไม่ถามแล้วว่าเออมึงก่อนเด้อแล้วเขาก็ไปเจาะ
<laughs>
<laughs> ทางท้องมัน
น่า บ่สิบ่ได้โชคชัยนี่โอ้บ่สิเอ้ย เงินนั่นนี่บ่ซื้อได้คันสิไปซื้อขนมก็ไปขอนำผู้อื่นพู้
เอาเนาะเงินเราอะเราเก็บไว้นะ
บัดเงินโชคชัยเด้ป้าป่ะโชคชัยอย่ามันเบิดว่ะ <laughs> ไปขอนำป้าเอาไปซื้อ บ่เอาเงินเจ้าของไปซื้ออีก
แล้วไปเก่งหน่อไม้ก็แซดบอกตัวสิเอาหน่อไม้มาเติม
โอ้
เนาะ
มื้อหน้าซะ เจ้าต้องเอามา
เอาคนบอกเอามาแล้วมีเยอะหน่อไม้นะสิซับมาดอก
หาหน่อไม้บ่สีลายซ้ำอยู่นาเราค่ะ อันนี้ ดมมาแล้วบัดนี้
เอาน้ำที่ไหนได้
โอ
ซ้อมใส่มือแล้วก็เอามีดซอยอย่างตามแหลกง่าย
้ หาใบอ่อนๆและ
นี่ว่าสิ 10,000 กีบก็เนาะ นี่แหละเฮ็ดนี่ กระซ้ำคือเอามาใบเดียวมาใส่อันนี้นำ อ๋อพี่แหละนี่ มื้อนี้ว่าสิข่อยแบกมาแต่เช้าผู้ตานางนี่
เฮ้ยมาเนี่ย
ข่อยแล้วแบกมา
ดึกแท้ แบกก็เจ็บหรอก
แบกมาแล้วก็แต่เชโน่ผู้เอิ้นเจ้ามาแบกซอยบ่มาจักเทื่อ
คือบ่ชวนไปแน่คือสิแบกไม้แล้ว
โอ้ ออกมาบ่สิเอ้ยมาแบกซอยข่อยแน่ บ่ออกมาจักเทื่อ
ก็ใครเนี่ย บ่
ฮะ
ก็ใครเด้
8 ล้าน ฮะ
8 ล้าน
อันนั้น
ฮะ
800,000ลืม
เนาะ
ตกใจแล้วสิก็
ตกใจเวิดว่า8 ล้าน ป๊าดตัววะ
800,000นี่ก็ยังขนองสั้นเลยติ
800,000ยังว่านักเดิกยังว่าแพงอยู่
ว่า 8 ล้านอีกติ
ว่า 8 ล้านนะ
เกือบ
ป๊าด
ทีแล้วผู้เฒ่าเนาะเว้าผิดเว้าถูกทีแหละ8 ล้านก็800,000แสนก็8 ล้าน
800,000 พันกว่าบาทเนาะ
พันกว่าบาทป้าว่าชีเจ้าชื่อขวดได้ใหญ่แท้
จะกดเท่าไหร่
ไผเป็นลักหยินกินคือบ่เต็มมันเนาะ
มันคิวว่าวะมันโดนจ้ะ เนาะ
สงสัยคนลักหยินกินแน่
ใครอยู่ เย็นกิน
เนาะ
เสียงไปถมได้ใช่
<laughs> ไปตอนดักเรื่องอย่างเอาเบิ่งสร้างเพิ่นก่อนเลาะรอบๆกันพี่น้องเอ้ย ดีใจเนาะสิให้ทางสร้างเพิ่น นั่นแหละสิให้เพิ่นนิ่งตานางให้ เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน ซื้อหูกระต่ายเนาะ เดี๋ยวไปซื้อหูกระต่ายมาให้สร้างเพิ่นใส่ให้ไปเลย คักปานยังพี่น้องเอ้ย นี่ได้ตานางมาเลยซ้ำสิปลูกบัดนี้มันยังก็ยังเบิดผูกมะเขือมะแข้ง โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย นี่เฮือนซาน จังใดก็ บัดนี้ สำเร็จเสร็จสิ้นสิให้น้องเพิ่น โอ้โธ่ เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นขุดลักหันใส่พอสร้างอันเอา อันนั้นลงให้ ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้โหโธ่ ใช่
เอาตัวสุดขาดกระดาษมาใส่เลย
ทางน้องเพิ่นกำลังตำขะเบาะขะเบือ กระซ้ำใบหนึ่งได้ไหม กระซ้ำใบน้อยนะเอามาใส่ล่างผักอะล่างอันเฮ็ดฮะ เบิ่งยังไง เพิ่นว่าตำยานางนี่คันตำค่อยแล้วผู้บ่าวบ่มัก ตำที่ๆตำไวๆ แนวใดผู้บ่าวสิมักเพิ่นว่า โอ้ยบ่ผู้บ่าวบ่มักดอกตำเต้นออกโคกพร้อม <laughs> เพื่อแลกดีออกมาเลย <laughs> พริกแล้วสิเข้าตาเจ้า โอ้ มีผักคะมีผักขะแยะนี่มีเห็ด ไปกัน พี่น้องเลยเนาะ อ่ะ พี่แม่นเพิ่นต้มหยังเด้ต้มมะเขือ นี่แหละเนาะทางสร้างเฮาก็ได้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะจักหน่อยว่าสิไป เยี่ยมทางลุงน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเดี๋ยวจักหน่อยก่อนสิไปหาทางลุงน้อย เมื่อแล้วบ่ลุงน้อยนี่ จ้าเอ้ยเนาะ ได้ตานางมาอ้อมหัวแล้ววันนี้อ้อมจิตเลยบัดนี้ ขุดนานพักนานมีเลยเดือน6นี่ ปลูกหมากพริกหมากเขือ หมากแข้งหมากเขือ สามสิปลูก โอ้ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ น้องเพิ่นสิแกงหน่อไม้หน่อตอกเนาะ จังใดก็ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าจังใดเพิ่นสิติดแล้วบ่บานประตูประต่างมื้อนี้บ่ได้เข้าใกล้ดอกเพราะว่าให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เฮาก็อยู่ไปจั่งซี้แหละ ใส่ทางสร้างเพิ่นเน่งตะนางให้เลยทางนี้ เอาเพิ่นสิเอาค่าอันนั้นเพิ่นเท่าใดเนาะให้เพิ่นพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้วจั่งสิถาม สิให้เพิ่น นั่นให้เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางเฮือนน้องมวยก็ได้พี่นะ เสียงก็เติกคักบานหยังบาดนี้ฝนตกลงมาแล้วก็แจกบาดนี้ ที่ละ เดี๋ยวสิซื้อหูกระต่าย เด้หูกระต่ายเนาะ ใส่สร้างเพิ่นใส่ให้ เอ้า <laughs> นี่ สร้างที่ใส่นั่นพอดีได้สิล้างเฮือนเลยมื้อนี้
มึงเอาว่าล้างได้
<laughs> ว่าอยากเย็นบ่
เปียกเปื้อนไม่ได้น้ำมันนี่ มันเหยียบเป็นมันหนึ่งล่างมันก็เปียกมันแหละ
คันว่าเอาเมียนอันนั้นได้ใครอยู่เนาะ เอาปะเมียนเลยได้บ่
ได้ดอก
<laughs> มันถอดง่ายดิ เข้ามาซอกมาทางในค่ะพี่น้องเอ้ย เด้อ ประตูประต่างก็ได้ แต่ละอันพี่ ท่อก็ท่ออันนี้ บัด ออกมาอยู่แล้วจังเอาท่อลงประจำบัดนี้สายเฮาก็เอาขึ้นมาไว้หดน้ำหดใน เบิ่งทาง เพิ่นมัดให้น้องเพิ่นเอานั่นมาคดข้างพุ่นแหละ คดข้างนั่นไว้ อากาศก็ มันนี่ก็อ้าวมื้อนี้เนาะบัดมื้อวานนี่บัดหนาวมื้อวานนี่ เมื่อนอนคืนนี่หนาวหนาว ไฟช็อตเมื่อวานนี่โอ้ ถ้าละพอแห้ง สั่นเบิดตูบหน่อยบ่มีหม่องซน ไฟเมื่อวานนี่
ไปมันสอบ
สัตว์ ก็เราเฮ็ดเวียกอยู่ละเสียบละพัดเอ้าคือถือกินเหม็นแล้วว่ะ ออกได้บ่ ได้บ่ เออ อันซ่านไป ห้องโล่งไง มันก็บ่ได้อัพได้นอนนี่มันก็โล่ง มันก็แบบเดียวกันกับเพื่อน สบุนเองพี่น้องเอ้ยเพื่อนสบุนก็บ่ได้มีช่องลมแต่มันก็บ่ได้ขันว่าอัพ เออ คักแล้ว ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้เฮาสิจบเพียงเท่านี้ซะก่อนเด้อเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละให้น้องเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ซะก่อน เบิ่งหม้อต้มเพิ่นกัน นี่เพิ่นสิต้มมะเขือซะบ่
โดย
มะแข้งมะเขือ ใช้แหลกแล้วบ่เฮียนางเฮา มึงเด้อ เว้ยแหลกแหละ โอ้ เสียงสั่นสะเทือนจนฮอด จนฮอดเฮือนลุงน้อยพู้น <laughs> ลุงน้อยว่าเสียงไผตำหยังเด้เราว่ะ โอ้เห็นบ่ดินลุงน้อยพู้นเด้โอ้ขาวมากมากมากพู้ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เบิ่งไฟไหม้บ่ได้หม้อนี่
หาไฟใหม่หมอบ่
<laughs> ไหม้แล้ว โอ้เอามาใส่แม่มันฟดแต่ดนละ เอ้อยังไง อ่ะจังได้คลิปนี้ฮะจบเพียงเท่านี้สักก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สิขอตัวอำลาพาจากไปซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละโอ้ยพุ่นนี่ทางสร้างเพิ่นกำลังเข้าบานประต่างประตูเนาะ อ่ะจังใดก็เบิ่งนำกันว่าแล้วหรือบ่แล้วก็ได้ เฮาก็ โอ้ พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เนาะให้ทางสร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำ พักผ่อนหย่อนกาย เฮาก็จังอันนั้นกันอีกเทื่อนึง ว่าจังใดก็ได้โอ้ แต่ ยังไง โอ้ทางเฮือนแม่น้องมวย ทางสร้างเพิ่นใส่บานประตูใหญ่หาก็แล้วคู่หนึงเนาะ แล้วอีกห้องนี้กับเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยใส่แล้วก็เหลือแต่หน้าต่าง สำเร็จเสร็จสิ้นอะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบคุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่าน ที่ซอยกันเข้ามาสมทบเฮ็ดเฮือน ให้น้องจนสำเร็จเสร็จสิ้น ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไปเบิดสุผู้สุคนเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง เทวดาปกป้อง ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดี